สวัสดีครับมื้อนี้ว่างครับเลยไปกินปลาโขงครับ กำลังทีมงานกระทาอยู่โขงครับ
กำลังเตรียมตัว
กำลังเตรียมตัวสิไป
ลุย
ลุยน้ำโขงครับมื้อนี้มันร้อนครับ แดด สวัสดีครับตอนนี้กำลังมาหอดสถานที่ที่ลงไปกินปลาครับ สามพัน โบกครับ บกดอกกระเจียว ใหม่ๆสดๆ
โอ้
หน่อไม้ก็มีครับ
ว่าไปแกงนั่งรุมน้ำบ่ นี่ดิมุกมันเนาะ
เอ้ยมกมันก็มี ปิ้งกล้วยปิ้งมัน มีหลายอย่าง ไอศกรีมก็มี ส่วนหลายอย่าง ตึกแหครับตึกแห
หอดบุ้งเลยดิ
หอดบุ้งล่องเบิ่ง มันแตกมาพี่ว่าละปลา
ไว้ ทีนี้ไม่ใส่ ปลาอยู่หนอง
นี่บ่ได้สร้าง
พ่อใหญ่เชียงดูนั่นแหละ นะครับ เชฟปลาคือบ่เห็น ว่ามันสุด
โอ้บูน มันมีปลาอย่างนี้ครับ
ปลาปากครับปลาปาก
เป็นปลาปาก ปลาปากไปเก้งน้อย
โอ้
โอ้แผลแห้งพอดีเลย
เนาะ
ตัวซ้ำนี่พอดีแผลแห้ง
เมียนเลย
แผลแห้งเลย
ทางบุญกำลังได้ปลาครับ พี่เบิ้งปลาเบิ้งปลา
ปลาขึ้นครับพยอม เสี้ยนแหครับ
หมุนทางหมุนทาง
ครับ
เสี้ยนแห
พูดไปแล้วนี่ครับนี่พูดไปแล้วนี่ครับ
ปลาครับปลาโอ้ย
จังไดอยู่
ปลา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 
เพชรจังไดครับ
หมุนครับหมุนหินก้อนเดียวครับ
หุ่นยังหิน
ฝีมือล้วนๆครับฝีมือล้วนๆ
ยังหินก่อนเนาะตัวพุ่นเอา
ฝีมือล้วนๆครับฝีมือล้วน
โอ้ย
บ่หูอีดี
นี่นะปลาปิ่งแสบโอม
นี่
มาก
บางมากนี่
โอ้ยสุดยอดเลย
ๆทั้งปิ้งทั้งลาบทั้งก้อยนี่วะ
ปิ้ง
ปลามันขึ้น
มันตัว
หอมอีก
ไฟลุกบึนๆบ่ได้ปิ่งบางมาก
ละพอดีกันเอามาลาบ ถ้าปล่อยว่าเอาดอกหามาให้กินปันกัน
แนบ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 กันไว้ฮะ
เตรียมจานมา
เอาตัวใหญ่เอาตัวใหญ่ลงก่อน
เคยอยู่ด้วยกันมานานหลายปี ความฮักที่อายเคยมี แต่มันบ่เคย
เขียงรุ่นใหม่ครับผม
อาจารย์โจ้ครับ
เขียงรุ่นใหม่ครับ
สาคร
เขียงรุ่นใหม่ครับนี่ครับ
ห่วย อันนี้กำลังคั่ว
ปลา รุ่นนี้ครับก้อยพอดีแซ่บครับ
มา ให้มันถ้าเพิ่นมากินแล้ว
โอ้ใหญ่ก็ได้ครับพูด ทางนี้โจ้กำลังก้อย
เรื่องสมคักขนาดเรื่องม่วงเนาะ
เบิ่งบ่แม่นมันมีแต่ปลานี่อยู่ปลามากๆมีแต่หลุดอยู่ที่แน่
ย่อมพอดีบ่ เอามาซิมเบิ่ง
กินแมวตากแดด
อุ้ยทางนี้ก็ปี
สอง
สามอ้าว
ปลาคอเผา ก้อยปลา
ตัวนี้
ปลากับ ตัว
ตัวนี้ประมาณลูกครึ่งปลาคอตัวนี้
โอ้
ปลาคอตัวนี้ลูกครึ่ง
ครับของแท้ครับนี่อู้ อู้ครับเดี๋ยว
ปลา
ก้อยปลา
ทาถ้วย กำลังเสียถ้วยมา
เราวนซ้าย
นี่ครับก้อยปลาครับก้อยปลา
ครับก้อยปลา
ก้อยปลาโขงครับ
เอาคำใหญ่โอ้
คำใหญ่เนี่ย
กินไปเลย นี่เอาของไหนกินเผาปลาคอ
สามบอลก็จะไปด้วย
ปลาคอบุงโขง
นึกแพ้ได้ครับ
คุณตัวปลาคอแล้วได้
โอ้เมื่อกี้เขาน้ำกัน
อาจารย์ขอได้เมียผูกแขนอะไรไงปะ
มาพี่น้องเมื่อกี้ขาวกันมาแซ่บๆก้อยปลาโขง
ไหนไม่เสีย กลับบ่บ้านนี่
ไปกลับคำแล้วครับ
ไป
สุดๆไปเลย
3,000 โบก
3,000 โบก
นี่ครับลุงมิกกี้เมาส์
3,000 โบก
อันนี้โบกกุ้งเท้าหมี 3,000 โบกอำเภอโพไซ จังหวัดอุบลราชธานี
ทางด้านนี้จะเป็นหินหัวสุนัขคุณเดิดจ้ะหินหัวหมานะจ๊ะ เป็นจุดชมพระอาทิตย์ของพี่เบิร์ดธงชัยแม่อินไต
อีกแล้วเด้อ
แคนยอนเมืองไทยกับหินหัวสุนัข จะหาเสียโอมไปถ่ายหันให้จะเห็น
ครับ